มิลินทปัญหา กันที่ห้า อนุมานปัญหา บรรยายโดยอาจารย์ไชยวัฒน์ กปิลกาญจน์ วันอังคารที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ม้วนที่ หนึ่งร้อยสิบสอง
พูดใหม่ไหม เอาแล้วครับต่อแล้วครับยังอยู่ปัญหาเดิม เอาไปที่หน้ายี่สิบแปดปัญหาที่ห้า ทิยานายาวัตนปัญหาแปลว่าปัญหาเกี่ยวกับการเวียนมาสู่ความเป็นคนเลว นะคนเลวในที่นี้คือฆราวาสซึ่งถ้าเทียบกับพระภิกษุบรรพชิตแล้วเลวกว่าก็เลยเรียกว่าคนเลวไม่ใช่เลวทำนองอื่นเกี่ยวกับว่าทุศีลอะไรทำนองนั้นนะ พระเจ้ามิลินพระคุณเจ้านาคเสนพระศาสนาของพระตถาคตนี้ยิ่งใหญ่มีสาระดีงามประเสริฐยอดเยี่ยมบริสุทธิ์หาสิ่งเปรียบเทียบมิได้ ปราศจากมลทินผ่องแผ้วหาข้อติเตียนมิได้ จึงไม่ควรให้ผู้เป็นคฤหัสถ์บวชก่อน ต่อในเวลาใดผู้เป็นคฤหัสถ์ คฤหัสถ์ก็ฆราวาสผู้ครองเรือนนั่นแหละ ต่อในเวลาใดผู้เป็นคฤหัสถ์สำเร็จในผลสักอย่างหนึ่งแล้ว เป็นผู้ไม่กลับมาสู่เพศที่เลวกว่าอีกในเวลานั้นจึงค่อยให้เขาบวช อย่างนี้นะ อธิบายซะก่อนนะครับ <coughs> พระศาสนานี้บริสุทธิ์หมดจดมีความดีงาม <coughs> เสียเหลือเกินหาสิ่งเปรียบไม่ได้ นะ จึงเหมาะสำหรับคนที่สะอาดบริสุทธิ์เท่านั้น นะที่จะเข้ามาบวช นะ ตั้งอยู่ในพระศาสนาคือธรรมวินัยของพระองค์ <coughs> ทีนี้ฆราวาสเป็นฆราวาสเป็นคน นะบริโภคกามไม่บริสุทธิ์ นะ ทำยังไงจึงจะบริสุทธิ์ก็ต้องให้มีเวลให้ให้ ให้เขาปฏิบัติเสียก่อนจะบวช นะสำเร็จผลสักอย่าง ผลสักอย่างในที่นี้ก็คือสามัญญผลสักอย่าง โสดาปัตติผลสกทาคามีผลอนาคามีผลอรหัตผล พูดง่ายๆว่าให้เป็นพระโสดาบันเสียก่อน พระสกทาคามีอนาคามีอรหันต์กันเสียก่อนแล้วค่อยให้บวช นะ ไม่งั้นก็เหมือนกับว่าเอาคนสกปรกมาอยู่ในที่สะอาด ก็ทำให้ที่สะอาดนั้นพลอยสกปรกเศร้าหมองตามไปด้วย ไม่ควรให้เป็นอย่างนั้น นะต้องเป็นคนสะอาดนะจึงควรแต่เข้ามาสู่ร่มเงาของพระศาสนาที่สะอาดบริสุทธิ์ สะอาดด้วยการบรรลุมรรคผลนั่นแหละเป็นพระอริยบุคคลในพระศาสนานี้นั่นแหละ นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพอเข้ามาบวชอย่างนี้แล้วนะ ก็จะได้ไม่สึกกลับไปเป็นฆราวาสอีกนี่เป็นอย่างนี้นะ นั่นแหละเวลานั้นค่อยให้บวชนะครับ ท่านบอกว่าไม่กลับมาสู่เพศที่เลวกว่าอีกฆราวาสนับว่าเป็นเพศที่เลวก็เพราะว่าเป็นเพศที่บริโภคกามนั่นแหละนะครับ อ่าข้อความแค่นี้บอกความรู้อะไรเราสักอย่างไหม แค่นี้เอง
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ไม่ใช่
อ่าก็ไปไกลนิดนึงเนี่ยข้อความแค่นี้เองถ้าที่ท่านบอกกัน ในตัวหนังสือ ให้เราคว้าได้เกิดความรู้อะไรขึ้นมาบ้างก่อนนะ ก่อนในเวลาใดผู้เป็นคฤหัสถ์สำเร็จผลสัก สักอย่างหนึ่งแล้วเป็นผู้ไม่กลับมาสู่เพศที่เลวกว่าอีกในเวลานั้นจึงค่อยให้เขาบวช
เออหมายความว่าพระสกทาพระโสดาไม่จำเป็นต้องบวชก็เป็น
พระพุทธเจ้ามีพระมหากรุณาธิคุณ
อ๋อ เห็นว่าพระพุทธเจ้ามีพระมหากรุณาธิคุณ นะไปสักไกลเลยนะครับ
ยังไงนะอาจารย์
เนี่ยตามตัวหนังสือนะ
ไงอะ
ผู้เป็นคฤหัสถ์สำเร็จในผลสักอย่างหนึ่งแล้วเป็นผู้ไม่กลับมาสู่เพศที่เลวกว่าอีก
อาจารย์ก็บวช
ก็แสดงว่า พระอริยบุคคลที่เป็นบรรพชิตจะไม่สึก นะ นะท่านเป็นฆราวาส
อ๋อพอมาบวชแล้ว
นะบรรลุพระโสดาบันถ้าถ้าไม่บวชก็แล้วกันไปแต่ถ้าบวชแล้วไม่สึก
ไม่มี
หรือว่า เป็นปุถุชนไปบวชสำเร็จเป็นพระอริยบุคคลก็ไม่สึก เพราะฉะนั้นไม่มีทาง ต่อให้เป็นพระโสดาบันยังตัดกามราคะไม่ได้ แต่ถ้าท่านถือเพศบรรพชิตอยู่ท่านจะไม่สึก เพราะฉะนั้นการสึกเป็นเรื่องของปุถุชน โดยเหตุนี้พระที่คุยคุยว่าเป็นโสดาบันอะไรต่ออะไรต่อมาเราเห็นนุ่งกางเกงขับมอเตอร์ไซค์อยู่ที่นั่นที่นี่ นะครับ อย่างนั้นไม่ใช่นะครับท่านจะไม่สึก จิตใจที่เอื้อต่อเพศที่เลวกว่าไม่มีแล้ว นะครับ ท่านยังตัดกามราคะไม่ได้ก็จริงแต่ว่าจะไม่แสวงหา นะกามคุณนะครับก็ได้แต่มีกิเลสไปอย่างนั้น นะครับ แต่ว่าถ้าหากว่าละโลกนี้ไป นะ ตายไป ไปเกิดอีกเพราะบอกว่าถ้าเป็นพระโสดาบันนั้นอย่างมากก็เจ็ดชาติ ถ้ากลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกได้ไหม ก็ได้เพราะเจ็ดชาติอะไรก็มันเรื่องของมนุษย์นะครับ พอกลับมาเกิดอีกนะท่านจะเป็นฆราวาสหรือว่าจะออกบวชต่อไปอีก อ่าไม่แน่นอนเป็นฆราวาสอยู่ก็ได้ เพราะว่าเวลานั้นนะศาสนาของพระพุทธเจ้าอาจจะอันตรธานเสื่อมหาย อ่าเสื่อมหายหรือว่ายังอยู่ก็จริงแต่ท่านพิจารณาเห็นแล้วว่าสังฆมณฑลไม่บริสุทธิ์ นะท่านไม่บวชอย่างนี้ก็ได้ แต่ถ้าบวชอยู่แล้วจะไม่สึกนะครับ
อาจารย์คะแล้วถ้าในเพศบรรพชิตไม่สะดวกและจิตอาจจะต้องฉัน
ก็จะยินดีตายในเพศบรรพชิต นะครับ ของเรานะเราถือชีวิตเนี่ยเป็นที่หนึ่ง แต่ของท่านนะทำวินัยมาเป็นที่หนึ่ง ท่านถือว่าชีวิตยังไงมันก็ง่าย นะตราบใดที่มีกิเลส ตราบนั้นไม่ต้องไปแสวงหาชีวิตแต่มันได้มาจนได้ มดดำเม็ดแดงมันก็ได้ชีวิต <laughs> แต่ว่าทำวินัยของพระพุทธเจ้า นะนานนานครั้ง นานแสนนานกว่าจะมี นะอย่างพระศาสนาของพระพุทธเจ้าพระองค์นี้มีอายุ ห้าพัน ปีว่างั้น เวลานี้ก็ สองพันห้าร้อย กว่าปีเข้าไปแล้วนะ นะเหลือไม่นานนักแล้วก็อันตรธาน แล้วก็ความนี้ก็เป็นพุทธันดร แปลว่าเวลาที่ว่างเว้นจากศาสนาของพระพุทธเจ้านานแสนนาน นะกว่าจะปรากฏศาสนาของพระศรีอริยเมตไตรขึ้นมาอีกสัก ครั้งหนึ่งนะอีกเป็นพระองค์ต่อมา
อาจารย์คะเอ่อเหตุนี้ด้วยหรือเปล่าคะว่าท่านท่านมีที่พึ่งแล้วอ่ะชีวิตเลยไม่เป็นที่ไม่น่าอะไร
ก็อย่างนั้นนะสิ
คล้ายๆกับหนึ่งไม่ไปไม่ไปอบายแล้ว
ยังไงยังไงก็เราก็ไปสุคติโลกสวรรค์ตายไปกับโลกไม่เห็นแปลกอะไร
อ่า ใช่ไหมคะ
อ่า แต่ไม่ใช่ไม่รักษานะก็รักษาไป แต่ไม่มีใจอยู่ว่าต้องหายนะเว้ยหายนะเว้ย อะไรทำนองนั้น นะค่าฉายรังสีก็แพง นะสแกนสมองก็โอ้เกือบหมื่นต้องหายนะอย่างนี้ไม่มี นะครับ มีแต่ว่าเราก็ทำเหตุทำปัจจัยเพื่อให้ พยาธิมันสงบแล้วได้ทำไปตามสมควรแล้ว นะถ้าจะไม่หายอีกก็ไม่หายมันช่วยอะไรไม่ได้มันก็แค่นั้นนะครับ เพราะเหตุไรหรือพวกคนไม่ดีเหล่านี้พอได้บวชในพระศาสนาที่บริสุทธิ์นี้แล้วก็ยังถอยกลับคือลาสิกขาศึก เวียนกลับมาสู่เพศที่เลวได้อีกเพราะการถอยกลับมาแห่งพวกเขาพวกมหาชนย่อมคิดอย่างนี้ว่าเห็นทีว่าพระศาสนาของพระ สมณโคตมะจักเป็นของเหลวเปล่าเนาะ พวกคนเหล่านี้จึงได้ถอยกลับมาดังนี้ได้ ข้อที่ว่านี้จัดว่าเป็นเหตุผลในการที่ไม่ควรให้พวกคฤหัสถ์ได้บวชก่อนนี้นะ คือว่าพอบวชแล้วก็เที่ยวศึกพอศึกแล้วคนก็จะต้องเห็นว่าศาสนาคงจะไม่ได้ความ เขาเข้าไปแล้วเขาเห็นว่าไม่ได้ประโยชน์อะไรก็เลยศึกอาจจะคิดอย่างนี้ นะเพราะฉะนั้นอย่าให้บวช แต่ก่อนต้องปฏิบัติแต่ก่อนนะ แม้ปฏิบัติก็ไม่ใช่ว่าเล็กน้อยนะต้องให้บรรลุมรรคผลซะก่อนนั่นเอง ค่อยให้บวชนะครับ ก็เป็นอันว่าสมัยนี้บวชก็ไม่ได้สักคนนะแต่พระพุทธ แต่แต่พระพุทธเจ้าเอาจากความคิดของท่าน พระเจ้ามิลิน พระนาคเสนขอถวายพระพรมหาบพิตรเปรียบเหมือนว่ามีสระน้ำอยู่แห่งหนึ่ง ในกำลังจะชี้เห็นว่าไม่ใช่โทษของพระศาสนาไอ้การที่เขาสึกออกมาไม่ใช่ความไม่ดีของศาสนา นะ ไปจะไปคิดอย่างนั้นมันไม่สมควรนะ มหาชนคิดก็ตามนะครับคนทั้งหลายคิดก็ตามนะเป็นความคิดที่ไม่ถูกต้องต้องบอกแต่ก่อนว่าไม่ถูกต้องยังไง เปรียบเหมือนว่ามีสระน้ำอยู่แห่งหนึ่งซึ่งมีน้ำอยู่เต็มเปี่ยม ใสสะอาดปราศจากมลทินเย็นดี ต่อมามีบุรุษคนใดคนหนึ่งผู้เปรอะเปื้อนเหงื่อเปื้อนสิ่งสกปรกเปลือกต้ม ไปถึงสระน้ำนั้นแล้วก็ไม่ยอมอาบน้ำ เนื้อตัวยังเปรอะเปื้อนอยู่เทียวก็ถอยกลับมาเสียก่อน ขอถวายพระพรในบุรุษและในสระน้ำนั้นผู้คนพึงติเตียนอะไร บุรุษผู้เปรอะเปื้อนเหงื่อใครหรือว่าสระน้ำเล่า ก็เป็นธรรมดาว่าพระเจ้ามิลินจะต้องถวายพระพรอย่างนี้ว่าผู้คนพึงติเตียนบุรุษผู้ผู้เปรอะเปื้อนเหงื่อใครว่าผู้นี้ไปถึงสระน้ำแล้วก็ไม่ยอมอาบน้ำ เนื้อตัวยังเปรอะเปื้อนอยู่นั่นเอง ก็ถอยกลับมาเสียก่อนสระน้ำนี้จักอาบน้ำให้บุรุษผู้ไม่ต้องการอาบนี้ได้เองกระไรเล่าคือสระมันจะอาบให้ตัวเองได้ไง ความผิดอะไรของสระน้ำเล่าอย่างนี้เทียวแต่เกี่ยวกับสระน้ำก็เห็นชัดว่าผู้คนก็จะไม่ติเตียนสระน้ำเขาจะติเตียนในคนที่สกปรกมาถึงแล้วก็ไม่อาบ นะ พระนาคเสนขอถวายพระพรอุปมาฉันใดอุปไมยก็ฉันนั้นพระตถาคตทรงสร้างสระน้ำคือพระสัทธรรมอันประเสริฐขึ้น ซึ่งเต็มเปี่ยมด้วยน้ำคือวิมุตติอันประเสริฐวิมุตติก็คือธรรมอันเป็นเหตุหลุดพ้น นะ ได้แก่พระอริยมรรคนั่นเองนะ ด้วยทรงดำริว่าบุคคลเหล่าใดเหล่าหนึ่งผู้เปรอะเปื้อนมลทินคือกิเลสแต่รู้สำเนียกรู้สำเนียกก็คือ รู้ในอันที่ตระหนักว่าพระศาสนานี้นะมีข้อปฏิบัติชำระกิเลสมีข้อปฏิบัติเพื่อทำบุคคลนั้นให้พ้นจากทุกข์ มีความตั้งใจบุคคลเหล่านั้นได้อาบน้ำในสระคือพระสัทธรรมอันประเสริฐนี้แล้วก็จะลอยกิเลสทั้งปวงไปเสียได้ดังนี้ ลอยไปในน้ำนะ คือพระสัทธรรมนะ ถ้าหากว่าจะมีบางคนไปถึงสระน้ำคือพระสัทธรรมอันประเสริฐนั้นแล้ว ก็กลับไม่ยอมอาบยังเป็นผู้มีกิเลสอยู่นั่นทีเดียวก็ถอยกลับมา เวียนมาสู่เพศที่เลวอีกผู้คนก็จักติเตียน ผู้นั้นนั่นแหละว่าผู้นี้บวชในพระศาสนาของพระจินวรพุทธเจ้าแล้ว ยังไม่ได้ที่พึ่งในพระศาสนานั้นเลยก็เวียนกลับมาสู่เพศที่เลว พระศาสนานี้จักทำคนผู้ไม่ปฏิบัติผู้นี้ตรัสรู้เสียเองได้กระไรแล้วความผิดอะไรของพระศาสนาของพระชินวรพุทธเจ้าเราอย่างนี้ได้ทีเดียว นะ อ่ามันเป็นความจริงอย่างนี้ว่าคนสมัยนี้เยอะแยะมากมายที่เห็นว่า พระพุทธศาสนาไม่มีประโยชน์เพราะเห็นคนบวชบวชแล้วมันเหมือนไม่ได้บวชสึกออกมานะยังประพฤติประพฤติก่อนบวชยังไง หลังบวชก็อย่างนั้น นะ บางทีเป็นนักดื่มไอ้ก่อนบวชก็ดื่มอย่างนั้นแต่พอสึกออกมาดื่มมากกว่าเก่า ถ้ามันเป็นความจริงนะพวก แปดเจ็ดประโยคแปดประโยชน์ก็ลำลงเราเรียนมาสึกออกมาโอ้เป็น นักดื่มคอทองแดงทั้งนั้นเลยนะถ้าที่ผมเจอเจอมา มันเป็นอย่างนี้ เหมือนกับว่าพระศาสนาไม่มีประโยชน์ มีอยู่ครอบครัวเนี่ย นะพี่บวชแล้วก็สึกออกมาต่อมาน้องอายุครบบวชก็รับผล รับเล่าแม่ขอบวชแม่ ตำหนิติติง ดูพี่แกเลยมัน บวชแล้วมันได้อะไรไม่เห็นได้อะไร มันก็ประพฤติเกเรเกตรงอย่างนั้นหาเรื่องเดือดร้อนมาให้ครอบครัวมันตลอด แล้วครอบครัวมันก็ต้องมานะเมียมันลูกมันก็ยกขโยงมันมารบกวนแม่อยู่อย่างนี้ไง นะไม่จำเป็นแล้วไม่ต้องบวชไม่เห็นมันได้อะไร โดยเฉพาะศาสนาอื่นเขาก็ได้ช่อง นะว่าการพุทธศาสนาไม่เห็นทำคนให้มันเป็น คนมีอะไรนะสมรรถภาพประสิทธิภาพอะไรเลย นะ ยัง ด้อยพัฒนาอย่างไงก็จะด้อยพัฒนาอยู่อย่างนั้น เขาถือว่า พุทธศาสนาเป็นศาสนาของพวกด้อยพัฒนาป่าเถื่อนนะ อย่างในเวลานี้ประเทศอินเดียที่พระที่อยู่อินเดียท่านเล่าให้ฟังเอง นะ คนที่มานับถือพุทธกลับมามา ฟังธรรมมารับการอบรมมันก็ล้วนแต่พวกโสดพวกจัณฑาล นะพวกวรรณะสูงสูงก็ไม่มา พวกนี้จะไปอินดุงอินดูไปเจอเจอคนวรรณะวรรณะสูงก็ไม่ต้อนรับก็ต้องไปที่อื่น นะ ศาสนาเดียวที่อ้าแขนต้อนรับคือพุทธศาสนาก็เลยหันก็มา ทางพระพุทธศาสนากันหมด นะครับ ก็เป็นโอกาส ที่ทำให้เขามองไปในอีกจุดหนึ่งได้ว่านี่ นะ อะไรนะเป็นเป็นศาสนาของคน ด้อยพัฒนาป่าเถื่อนพวกสูตรพวกจัณฑาล เป็นอย่างนั้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ใช่โทษของพระศาสนา ใครตำหนิติเตียนอย่าเอากับเขาด้วยเป็นอันขาด เราก็จะพลอยตกนรกไปกับเขา นะครับ อุปมาสระน้ำมันชัดจริง นะสระ น้ำใสสะอาดเย็นดีชำระน้ำเนื้อชำระตัวได้ตัวเองไปถึงแล้วก็ไม่เอาเองนะแล้วมาโทษสระน้ำได้ยังไงว่าไม่ได้ทำให้เราสะอาด นะครับเหมือนกัน นะมีข้อปฏิบัติชำระไอ้ความสกปรกคือกิเลสของตนอยู่แต่ตัวเองไม่ไม่ปฏิบัตินะ นะ สึกออกมานะ แล้วก็มาใครต่อใครพบเห็นก็มาบอกว่าพระศาสนาไม่มีประโยชน์นะไร้ค่าไร้สาระอย่างนี้ได้ยังไง ขอถวายพระพรอีกอย่างหนึ่งเปรียบเหมือนว่าบุรุษคนหนึ่งนป่วยหนักอยู่ได้พบหมอผ่าตัดผู้ฉลาดในเหตุเกิดขึ้นแห่งโรค ผู้สำเร็จการงานมั่นคงคือการงานของหมอนั่นแหละ ไม่ใช่คนเหลวคนเปล่าแล้วก็ไม่ยอมให้หมอรักษา ยังป่วยอยู่นั่นเองก็ถอยไปสีถอยกลับไปเสีย ในบุคคลสองคนนั้นผู้คนพึงติเตียนคนไหนคนไข้หรือว่าหมอเล่า พระเจ้ามิลินพระคุณเจ้าผู้คนพึงติเตียนคนไข้ว่าผู้นี้ได้หมอผ่าตัดผู้ฉลาดในเหตุเกิดแห่งโรคผู้สำเร็จการงานมั่นคงไม่ใช่คนเหลวเปล่าแล้วก็ไม่ยอมให้หมอรักษา ยังป่วยอยู่นั่นเทียวก็ถอยกลับไปเสียได้ตนหมอเองจะรักษาคนผู้ไม่ยอมให้รักษานี้ได้กระไรเล่าความผิดอะไรของหมอเล่าดังนี้ได้ อันนี้ก็ชัดดีเหมือนกัน นะส่วนมากไม่ถึงกับไม่ให้รักษาแต่เดียวเมื่อไปหาหมอก็ให้เขารักษานั่นแหละ นะแต่นิดๆหน่อยๆก็เกิดท้อใจ แล้วก็เลิกไป นะแล้วก็มาบอกว่าหมอ รักษาตัวไม่หายนะ มีอยู่คนหนึ่งแกเป็นโรคหัวใจ หมอบอกว่าต้องกิน ต้องกินยาติดต่อกันไปหกเดือน นะเพราะแล้วก็มารับยาใหม่ นะแกหายไปนาน นะเกือบปีผมนั่งฟังอยู่ด้วยรอรอตรวจหัวใจเหมือนกันหมอก็บอกว่า เนี่ยดูตาม ไอ้รายงาน นะเวชระเบียน เขาบอกให้หกเดือนมาหาแล้วเจ้ไปอยู่ที่ไหนอ่ะนี่มันปีกันแล้วที่โผล่ขึ้นมาก็ยามันยังไม่หมด ก็ยาก็จะให้เป็นปีได้ยังไงก็หกเดือนเขาก็ให้แค่หกเดือนเท่านั้น นะนิ่งแล้วเจ๊กินทุกวันแล้วเปล่าถามที ก็บางทีมันก็ลืมแต่ นะเป็นอย่างนี้นะครับหมอก็ ว่าไปโดยประการต่างๆแล้วมันจะหายได้ยังไงถ้าหากว่าไม่เคร่งครัดตามที่หมอสั่ง นะ ถึงเวลาจะมารักษา รักษาเขาก็ตรวจด้วยว่าไปถึงไหนอะไรยังไง ก็อาจจะต้องเปลี่ยนยาหรืออาจจะใช้วิธีการรักษาอย่างอื่น มันเหมือนรถยนต์นั่นแหละเจ๊ว่า นะถึงเวลาเขาบอกให้มาถ่ายน้ำมันเครื่องเจ๊ก็ต้อง ถ่ายน้ำมันเครื่องไม่ใช่โอเอถึงเวลา เติม น้ำกลั่น หรือเจ๊ก็ต้องเติมนะไปเช็คเครื่องเช็คอะไรต่ออะไรเจ๊ถึงเวลาเจ๊ก็ต้องทำทำมั่งไม่ทำมั่งรถยนต์ก็ มันอ้าวมันก็พังหมดเสียหายหมด ว่าอย่างนี้ นะ แต่ผมฟังอยู่เออผมก็ หมอนี่ฉลาดในอุปมานะพอถึงคราวผมบ้าง นะ
แล้วก็เรียกอาจารย์
อ่าอาอะไรนะ
เขาเรียกอาจารย์อะไรคะเขาเรียกอาจารย์ว่าอะไร
เรียกว่าอาจารย์เพราะว่าคุณหมอสุภาพาไป นะอาจารย์นะอย่างนี้อาจารย์ ดูตามรายงานที่เช็คมาตามลำดับมีวิ่งสายพานบ้างอะไรบ้างอาจารย์อย่างนี้เท่านั้นนะคือว่า นะ ไม่ค่อยออกได้ออกกำลัง ตอนนั้นผมไป รักษาโรคภูมิแพ้ นะแต่เขาก็เช็คหัวใจอะไรด้วย อาจารย์ไม่ออกกำลัง อาจารย์เลย เป็นอย่างนี้ อาจารย์ไม่แก่เท่าไหร่หรอก นะอายุยังไม่ถึงห้าสิบเลยตอนนั้น นะครับเฉียดเฉียดห้าสิบยังไม่แก่เท่าไหร่หรอกแต่ว่าขาดการออกกำลัง นะเครื่องเครามาเลยเดินไม่ดี มีเกิดอะไรนิดอะไรหน่อยอาจารย์ก็แพ้มันก็เหมือนรถยนต์นั่นแหละอาจารย์เอารถยนต์อีกแล้วนะ นะ นะจริงอยู่ไม่ใช่รถใหม่ แต่ว่ามันไม่ใช่รถเก่าแต่ทีเดียวแล้วก็จอดทิ้งไว้ในโรงนานๆขับที จะให้มันราบรื่นมันรถ ใหม่ๆได้ยังไงอาจารย์อะไรก็ว่าไป หมอนฤทธิ์โรงพยาบาลศิริราช แล้วก็ เวลารักษาหลังๆผมก็อย่างนี้นะครับรักษาโรคหูตึง โรงพยาบาลพระมงกุฎเราก็จะไปอย่างคนธรรมดาไม่ชอบการแซงคิว นะไปแต่เช้า วางบัตรผมดูแล้วผมเป็นคนที่สี่ ไปเช้ากว่าเขานิดจะเอาที่หนึ่ง แต่ปรากฏว่าที่สี่นะ พอ นะไปนั่งรอ กว่าจะเรียกผมนะเชื่อไหมครับผมตั้งนั่งรออยู่สี่ชั่วโมงครึ่ง โอ้โหและเออัดกันอยู่ในนั้น แน่นหายใจแต่ไม่ออกจะหน้ามืด ไปไหนก็ไม่กล้าเดี๋ยวเขาดิก็ก็เรียก แล้วก็ มันมีคนตัดหน้าเรื่อยเนี่ยเขาจะเปิดโอกาสให้ทหารก่อน เพราะฉะนั้นทหารนะถือบัตรมาที่นั่นเลยนะวางปั๊บสักไปเดี๋ยวก็ได้เรียกแล้ว นะคนธรรมดาก็รอไปทีนี้ เอาละถึงคิวก็จนได้ นะเอาก็ นี่พูดหลังจากที่ไปตรวจเช็คฟังเสียงอะไรต่างๆแล้วนะจะให้หมอตรวจเพื่อให้ยา เพื่อนะรักษา พอ ก็ไปตรวจหมอซักนั่นซักนี่ดูไว้ที่รายงานมาแล้วก็ ให้ยาไปรับประทาน นะครับเดือนหนึ่งผมไม่เห็นว่ามันหายอะไร หูมันก็ยังเหมือนเดิม นะก็ไปอีกทีนะครับคราวนี้รอห้าชั่วโมง มากกว่าเดิมนะเกือบเที่ยงอ่ะหมอจะไม่อยู่หมอมาระยะแค่นั้นนะทำท่าจะกลับผมเป็น รายสุดท้ายของหมอคนนั้น นะครับเสร็จแล้วก็ไปรับยา นะไอ้ตอนนั้นมันจะเป็นลมจริงๆยังไงยังไงมันก็ต้องออกไปนอกห้องคนยัดเยียดกันนะครับเป็นลมแทบหน้ามืด แล้วยาก็แพงเป็นยานอกนะพอไปถึง รับยาเห็น บิลค่ายามันทำท่าจะหน้ามืดเป็นลมอีกมันตั้งห้าพัน แล้วก็ไปรับยาแล้วก็รักษาไปเดือนนึงไม่เห็นมันกระเตื้อง คราวนี้จะมาโทษผมไม่ได้ นะว่าไม่ไปอีกแล้วมันไม่ได้ประโยชน์อ่ะ มันก็ต้องมีผลอะไรที่มันดีขึ้นมาบ้างที่ตั้งสองเดือนติดต่อกัน นะครับเลยเลิกผมกลัวว่าผมจะถูกว่าด้วยเพราะว่าอุปมานะตำหนิคนไข้ไม่ได้ตำหนิหมอ อย่างนี้ไม่ไหวมันจะพานเป็นลมตายในนั้นซะก่อน ความผิดอะไรของหมอเล่า พระนาคเสนขอถวายพระพรอุปมาฉันใด อ่าเดี๋ยวก่อนนะ ถูกแล้วนะครับพระเจ้าเดี๋ยวอ่านพระเจ้ามิลินซะก่อนพระคุณเจ้าผู้คนพึงติเตียนคนไข้ว่าผู้นี้ได้ให้หมอผ่าตัดผู้ฉลาดในเหตุเกิดแห่งโรคผู้สำเร็จการงานมั่นคงไม่ใช่คนเหลวเปล่าแล้วก็ไม่ยอมให้หมอรักษา ยังป่วยอยู่นั่นเทียวก็ถอยกลับไปเสียได้นะคือว่าถอยไปซะก่อนนะหูก็ยังตึงอยู่นั่นแหละอะไรอย่างนี้นะหมอเองจะรักษาคนผู้ไม่ยอมให้รักษานี้ได้กับอะไรเล่าความผิดอะไรของหมอเล่าดังนี้ได้ พระนาคเสนขอถวายพระพรอุปมาฉันใดอุปไมยก็ฉันนั้นเหมือนกันพระตถาคตทรงบรรจุ โอสถอมตะนะ ที่สามารถสงบความป่วยไข้คือกิเลสทั้งสิ้นนะโอสถธรรมตะธรรม อมตะก็คือ พระธรรมนั่นแหละนะครับที่เป็นเหตุให้บรรลุอมตะธรรมคือพระนิพพานก็เรียกว่าโอสถอมตะ ที่สามารถสงบความป่วยไข้คือกิเลสทั้งสิ้นไว้ในตลับยาคือพระศาสนาด้วยทรงดำริว่าบุคคลเหล่าใดเหล่าหนึ่งถูกความป่วยไข้คือกิเลสบีบคั้นแต่ว่ารู้สำเนียกมีความตั้งใจบุคคลนั้นดื่มโอสถอมตะนี้แล้วก็จะสงบความป่วยไข้คือกิเลสทั้งปวงได้ดังนี้ ถ้าหากว่ามีบางคนไม่ยอมดื่มไม่ยอมดื่มโอสถอมตะนั้นแล้วทั้งๆที่ยังเป็นผู้มีกิเลสอยู่นั่นเที่ยวก็ถอยกลับไปเวียนกลับมาสู่เพศที่เลวไซร้ ผู้คนจักติเตียนเขานั่นแหละว่าคนผู้นี้บวชในพระศาสนาของพระชินวรพุทธเจ้าแล้วยังไม่ทันได้ที่พึ่งในพระศาสนานั้นเลยก็เวียนกลับมาสู่เพศที่เลว ที่พึ่งในพระศาสนานะครับก็คือสามัญญาผลทั้งหลาย พระศาสนาของพระชินวรพุทธเจ้าจักทำเขา จักทำให้เขาผู้ไม่ยอมปฏิบัตินี้ได้ตรัสรู้เสียเองได้กระไรแล้ว ความผิดอะไรของพระศาสนาของพระชินวรพุทธเจ้าเราดังนี้ได้ พระพุทธเจ้าก็ตรัสถึงพระองค์แล้วว่าอัคขาตาโรตถาคตาพระตถาคตเจ้าเป็นเพียงผู้บอก นะส่วนใครจะทำตามหรือไม่นะมันก็อีกเรื่องหนึ่ง นะบางคนก็ประพฤติปฏิบัติตามบางคนก็ไม่เอาด้วย นะแล้วซึ่งก็ไม่ทราบว่าบวชทำไมนะ บวชแล้วไม่ประพฤติธรรมไม่ทราบบวชทำไม นะ ถามว่า รู้ไหมท่านบุ หน้าที่ของนักบวชคืออะไรก็ตอบไปต่างๆบอกว่าอ้าว เปิดโอกาสให้คนเขาได้ทำบุญอย่างนี้ก็มีเลยก็ต้องมาทำบุญกับพระ ว่า ทำวัด ทำวัดเช้าทำวัดค่ำจริงๆไม่มีในพระวินัยนะเรื่องทำวัด นะ เพราะว่าปฏิบัติอยู่แล้วไม่เห็นจำเป็นต้องทำวัด พวกที่ทำวัดก็คือว่าวันเวลาปล่อยไปไม่รู้ว่าทำกิจอะไร ซึ่งไม่กิจมันเป็นกิจนอกธรรมนอกวินัยก็เลยเอาซะมั่งนะเป็นทีว่าเออนี่เป็นเรื่องของศาสนาก็เลยหันมาทำวัดทำอะไรกันนะครับ อย่างนี้ นะ อ่าบาง อ่าพอซักก็ไปอีกก็บอกว่าก็เรียนนักธรรม อ่าเรียนนักธรรมใกล้เคียงเข้าไปหน่อย ถ้าไม่เรียนนักธรรมก็เป็นอันว่า อ่า บวชแล้วไม่เป็นการบวชไม่ถูกต้องใช่ไหมก็ทะโลทะเล่ไปเพราะปรากฏว่าที่เขาไม่เรียนเรียนข้ามามาบวชแล้วไม่เรียนนักธรรมก็มี เลยไม่รู้ยังไงพอถูกซักไซ้หนักข้าวก็โมโหก็โกรธ ก็แล้วแต่สมภารท่านจะใช้ทำดีว่ามันเอาเป็นงั้นไปหน้าที่ของพระ ไม่รู้เรื่อง ขอถวายพระพรอีกอย่างหนึ่งเปรียบเหมือนว่าบุรุษผู้หิวข้าวอยู่คนหนึ่งไปถึงสถานที่เลี้ยงอาหารบุญครั้งยิ่งใหญ่อาหารบุญก็คือว่าเขามีใจบุญกุศลจัดอาหารเลี้ยงอาหารนั้นก็เรียกว่าอาหารบุญ สำคัญครั้งยิ่งใหญ่สำคัญแล้วก็ไม่ยอมบริโภคอาหารนั้นยังหิวอยู่นั่นเทียวก็ถอยกลับไปเสีย ในบุรุษคนผู้หิวข้าวและอาหารบุญนั้นผู้คนพึงติเตียนอะไรเล่าบุรุษผู้หิวอยู่หรือว่าอาหารบุญเล่า พระเจ้ามิลินพระคุณเจ้าผู้คนพึงติเตียนบุรุษผู้หิวอยู่ว่าผู้นี้ถูกความหิวบีบคั้นอยู่ได้อาหารบุญแล้วก็ยังไม่ยอมบริโภคยังหิวอยู่นั่นเทียวก็ถอยกลับมาเสียของกินจากข้าวป่าบุรุษผู้ไม่ยอมบริโภคคนนี้ได้เองกระไรเล่าความผิดอะไร